ว้าวน้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าทุกๆเดือนนะคะ Roblox เนี่ยจะมีไอเทมที่แถมมาจาก gift card ซึ่งน้องๆก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเดือนนี้นะคะ gift card เนี่ยถ้าเราซื้อเราจะได้ไอเทมอะไรงั้นพี่แป้งจะพาน้องๆไปดูค่ะไอเทม gift card ที่จะมาในเดือนสิงหาคม ว่าจะมีอะไรบ้าง และนี่ก็เป็นไอเทมทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ที่มาพร้อมกับ gift card ในเดือนสิงหาคมนี้ บอกเลยว่ามีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยใช่ไหมพี่แป้งสังเกตว่ามีแต่ของกินไอติมโดนัทอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนที่น้องจะไปดูกันน้องๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า การที่เราได้ไอเทมจาก gift card ต้องดูด้วยนะคะว่าเราซื้อมาจากที่ไหน หากเราซื้อในประเทศไทยเนี่ยซื้อตามเซเว่นบิ๊กซีโลตัสเนี่ยน้องๆก็จะได้ของที่เป็นร้านค้าปลีกนะคะ ส่วนอันอื่นนะคะที่เป็นของที่มาจากเว็บไซต์ หรือห้างทั่วไปจากต่างประเทศนะคะ ก็จะได้อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะคะ และมีบางชิ้นนะคะน้องๆต้องซื้อในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นถึงจะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยค่ะ และชิ้นแรกนะคะจะเป็นหมวกโดนัทบลูเบอรี่นะคะแปดบิต แต่ต้องซื้อใน Big W บนเว็บไซต์เท่านั้น ชิ้นที่สามนะคะจะเป็นหูฟังเรมอนบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลย ชิ้นที่สองนะคะจะเป็นข้าวโพดปิ้ง แต่ว่าน้องๆจะต้องซื้อ gift card จากประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ชิ้นที่สามนะคะจะเป็นหูฟังเรมอนบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลย ชิ้นที่สี่นะคะจะเป็นหมวกน้องไอติมโอ้โหหัวเปียกเลยนะเนี่ย ชิ้นที่ห้านะคะจะเป็นแว่นตากันแดดเชอร์รี่ลัมนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นแว่นตากันแดดที่เป็นสับปะรดนั่นเอง ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นเตาปิ้งบาร์บีคิวค่ะ และชิ้นนี้นะคะจะเป็นหมวกขวดมัสตาร์ดนะคะ และนี่เลยจะเป็นหมวกโบลิ่งสีฟ้า ต่อไปจะเป็นหมวกเชฟค่ะทำไมหมวกเชฟมันเปื้อนจังเนี่ย และต่อไปนะคะจะเป็นที่ปิดตาข้างเดียวที่เป็นเลมอนนะคะ และนี้นะคะจะเป็นหูฟังนะคะโดนัทสตรอเบอรี่ และต่อไปก็จะเป็นหมวกน้องเค้กไอติมนั่นเอง ต่อมานะคะจะเป็นแว่นไอติมค่ะบอกเลยว่าสีสันน่ารัก ต่อไปเป็นหน้ากากเนื้อนะคะพี่แป้งโมมันน่ากลัวนิดนึงนะเนี่ย และอันนี้น่ารักมากๆเลยเหมือนซอสหกนะคะ ที่เป็นซอสมัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศและน้องคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไอเทมชิ้นไหนนะคะ ที่จะขายในประเทศไทยที่เราสามารถซื้อได้ที่บิ๊กซีโลตัสเซเว่นและเป็นไอเทมประจำ gift card ในเดือนสิงหาคมนี้ นั่นก็คือ น้องฟุตบอลกองหลังอันนี้นั่นเองนะคะ ที่เขาเขียนว่าแลกบัตรนะคะ gift card นะคะ จากร้านค้าปลีกที่สามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป พี่แป้งแอบผิดหวังนิดนึงนะคะน้องๆเพราะเดือนนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่สวยเลยอะ แต่หากน้องๆชอบก็สามารถซื้อสะสมไว้ได้นะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูทำไมประเทศไทยเป็นลูกเมียน้อยตลอดเลยอะฮือไม่เคยได้ของน่ารักน่ารักเลยพี่แป้งละเศร้าใจ